ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงยี่สิบสามนาที มันมืดแล้วเด็กน้อยทันได้มาอยู่พี่น้อง ก็สิมาพุ่นละคือสี่โมงครึ่ง อุ้ยได้ยินเสียงรถแล้วเด้อล่ะ บรรยากาศ ปื๊ดติโถ มืดได้มืดดีเบิดมื้อพี่น้องมื้อนี้ เบิดมื้อบ่เห็นแสงเห็นตะวัน เมฆปกปกแบบนี้อยู่เบิดมื้อ เบิ่ง พามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลง โอ้ยตายตายตาย ถ่ายบ้านยามมื้อคืนเบิ่งก่อน <laughs> ท่านผู้ชมว่าอันเว้าเรื่องผีให้บ่ฟังแหน่ว่าซั่นเว้าก็เว้าเด้อพี่น้อง ซุมื้อนี้บ่เห็นและเด้ผี ตอนมาอยู่ใหม่ๆโอ้ยหลายแฮง แล้วก็เห็นฝันแล้วก็อิหยังตกก๊อกๆแก๊กๆอยู่เรือนนั่นล่ะเบิดมื้อ แต่ซุมื้อนี้ข้อยสวดมนต์ดูอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา เขาก็บ่ค่อยมากวนพี่น้อง นำห้องนงห้องน้ำจั่งซี้ลางเทื่อเป็นรอยมือลูบลงมาจั่งซี้พี่น้อง ตอนนี้บ่มีล่ะมิดซีรี หรือสิมีอยู่บ่จักแต่เขาก็อยู่แบบสงบสงบอะนะ แต่ถ้าเด็กน้อยก่อนจักหน่อยก็สิมาพู้นล่ะ เบิ่งพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสามสิบห้านาที ท่านมาฮอดอยู่เบิ่งในมืด <laughs> มืดก็ว่าหันได้อีกเบิ่ง โอ้ยตายคือนานมาแท้ ไปจอบเบิ่งกันนะ เป็นจั่งใดคือนานมาฮอดแท้ พี่น้อง นานมาฮอดแท้สามสิบห้านาทีแล้วเดะนี่ ไปแอบเบิ่งเด็กน้อย มืดบ่พี่น้องวะ ตะเว็นตกตอนสี่โมงแลงมื้อนี้โอ้บ่แม่นบ่ายสามโมงห้าสิบสี่นาที บ่แม่นคันนี้บ่จักนี่พี่น้อง มันเสียงรถมา พามาเบิ่งยามมื้อแลงบรรยากาศยามมื้อแลงนำ โอ้ยมืดตื้อตื้อ มืดตื้อตื้อตะลึดตื้อตื้อ เดี๋ยวมาส้นแอวข้อยซะยังบ่มีแอวอยู่ เบิ่งเบิ่งพี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลง ยังบ่มาอีกอยู่ เอ้า มิดว่าแม่นแก้วตายบัดนี้ พี่น้องเอ้ยมิดว่าแม่นแก้วตาย โอ้ยมาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่คันนี้คันนี้ คันนี้ล่ะพี่น้อง แม่นอีหลี ใช่ล่ะ ถอยลงมาหน่อยหนึ่ง มาแล้วมาแล้ว มันก็จอดเลยพี่น้อง ก็จอดให้เด็กน้อยลง อันนี้แมทธิวลงมาแล้วสลัดเจสสิก้า เจสสิก้าคือว่าลงมาล่ะโอ้ยเจสสิก้าลงมาแล้ว มันก็สตาร์ทรถใหม่พี่น้อง มืดมืดเบิ่ง มืดคักมืดแน่
Oh my. Mom, I want calamari.
ฮะ
Mom, I'm hungry.
อะไรคือมอลลี่คือคืออะไร
Oh no, the squid rings. Oh,
Wait, Jessica, do you still have gyoza or you, you want
these are so good.
ตื่น
them?
มืดตื้อๆเลยกะ
Um, I think we've eaten them all. Yeah, we have. Because I cook.
He said um, there was a mom and I was like, oh.
What, in the fitness suite? You go to. That's cool. Here.
Isn't that where they put that?
สิ่งแรกที่เจสสิก้าทำก็คือกินขนม
Huh? No, where? Two hundred.
ที่เป็นอยากนะสูเฮ็ดอิหยังให้ก็บ่กิน
Barely anything. Where's that?
แมทธิวหาอะไรลูก แมทธิวมันมีซุปแล้วนั่นเห็นไหมน่ะอยู่ในซองมันน่ะ
What are you looking at? It says you can add chicken stock. Do you have some?
ทิวตี้ ทิวตี้
Add vegetable stock.
Mm.
Can you use vegetable stock?
Well, it says you don't have to, but it says you can.
ทำไมกล้องแม่มัน อัปเดตแล้วมันเป็นอย่าง
Do we not have
นี้
do we not have chicken? Because we did before. Because I had chicken stock. Oh, man. Veg would you like to add vegetable?
อื มน่าสวย
Vegetable?
มันจะเป็นไรลูก
Yeah, Jessica.
ก็ใส่ไปเลยใส่ครึ่งหนึ่งใส่ครึ่งหนึ่ง
Yeah, Jessica.
Wait, let me read the instructions.
Yeah, Jessica.
คุณป้าขายกะปินะสูเอามา noodle แม่แล้ว noodle มาใส่เถอะติ ทำ noodle ก่อนใช่ไหม
Uh, you can do it whatever order. Put my
ทำกี่นาที
two, one to two minutes, it says. It doesn't really know though.
แกะไม่ได้ทาลิปสติกก่อนไม่สวยเลยแม่ไม่สวยเลยดูที่ต้องทาลิปสติกก่อน อืมสวยแล้วแม่แม่สวยหรือยัง
Yes.
สวยแล้วใช่ไหม
Yes.
อะไรน่ะ
Vegetable stock. Because I literally don't cut it off.
One to two minute เหรอ Two minute เหรอกะ
Yeah. Just until they're soft, like.
เอาเอาก้ามันจะน้ำลดหมดแล้วลูก
Yeah, just do it in there then after Matthew's done.
ดีที่ไร
Yeah, you can turn it off.
โอ้ย two minute จากสามสิบ
Can you not hold it?
I don't know how to do that. เอามาเอาซ้อนมาคนสิแม่ทำไก่ให้กินเป็นตะแซ่บกระดอกกระเดือกก็ไม่กินนะสู
We will. What do you mean?
ไม่กิน กับข้าวเหนียว
We're adding it on top.
อุตส่าห์นึ่งข้าวเหนียวด้วยนะเนี่ยวันเนี้ย
Well, I'll eat half of it with rice and half with
ทำน้ำซุปแล้วทำให้น้องด้วยนะ
Um,
พี่ชายเฮ็ดหยังหมูมาเบิ่งพี่น้องยากิโซบะบอกเขาเลยยากิโซบะแล้วก็
Ramen.
ราเมนทำให้น้องแล้วเลยตัวนี้เหรอ
Mm-hmm.
แล้วทำไมไม่ใส่ซอสในในถุงมันล่ะลูกคนสิคนคน
Maybe not.
แล้วทำไมไม่เปิดใหญ่ๆหน่อยลูกหึ
Because I'm silly.
เรียกเจสสิก้าไปคัดเด้อ
Yeah.
คนเยอะจังเลยกะที่รถ in the in the car in the bus on the bus
Uh, like normal.
มีเลย
Yeah.
ชิมดูสิกะ
What?
ชิมดูสิ
There's nothing in here.
แล้วทำไมไม่ใส่ล่ะ
Oh, and Matthews.
เอาเอาใส่เอาใส่เสร็จแล้วบะหมี่บะหมี่เหลือง
Yeah, but I'm not gonna drink it. It's just for the noodles.
แม่ทิวชอบกิน noodle เออกินซุปมัน
Yeah, okay, that's fair.
แม่ทิวก็เลยกินซอเลย เพราะว่าซุปน่ะมันใส่หม้อหนึ่งมันถึง
Where's the seaweed?
Seaweed อยู่ในโน้น เห็นไหม อันกลมๆดำๆอ่ะ อืม
Oh, I never knew we had this.
อืม ต้องเอาไปคลุกก่อนนะ
Oh, what is that? It's purple.
เอ้ย ไม่ใช่อีกอันนึงมันหมดแล้วเหรอ อ๋อ นั่นแหละ ข้างหลังมันนะข้างหลังมันนะกะ
What?
คลุกลวก เอาลวก
That's so weird. Wait, how'd you take it out?
นี่แหละก็ดึงออกมาลวก
Can you, you do it?
ก็ถูกซะ
I might break it on
เบกก็ช่างมันสิ เบกลวก
Well, how? Why is it open like that?
เขาก็แม่ใช้ไปครึ่งหนึ่งแล้ว แม่ก็ใช้ไปทำซุป ใส่ใส่เยอะเดี๋ยวมันก็ไม่อร่อยนะลูก ต้องไปล้างก่อนหรือเปล่า
I'm so confused. What? Why is it that thick? Is it that thick?
Yes, because they not cook yet. Different from
Oh, does it shrink?
yeah.
So cool.
อ่านดูสิ
What? Wait, do I just put it in water?
Oh, you not want that much.
Oh. I don't know. You said it shrinks. How?
เอาก็เอาฉีกออกครึ่งหนึ่ง ลูก
In half?
อืม
Does Matthew want some?
I not think Matthew like ask Matthew สิ
Matthew, do you want seaweed?
ให้ Matthew ดู
Matthew, do you want a seaweed frisbee?
ปิดตู้ไว้หน่อยเปิดอาซาไว้อยู่
Do you want a seaweed frisbee? What is that? I don't know. You might cook it and then it shrinks or something. He said no.
Yeah, I want it.
He said yeah.
ทูตี้แม่ทำเสร็จแล้วไปกินเร็ว เจสสิก้าเฮ็ดก็เขาพี่น้อง คะแนนเห็นคะแนนเห็นอันหมอก็บ่เห็นหน้าคะแนนเห็นหน้าก็บ่เห็นหมอจังได๋สู้ <laughs> อุ้ยมาถ่ายรูปกันดีกว่ายังไม่ได้ถ่ายรูปทำเนียวเลย
Uh, do you have bamboo shoots?
เนาะมันหมดแล้ว
What about pak choy?
ผักชอยก็หมดละ มีผักอื่นนะไหม
Uh, I don't like anything else.
ผักชอยแม่เพิ่งจะทำไปเมื่อวานก่อน ไม่มีอะไรเห็นไหมนะ
No eggs either. Oh well, that's it then. Just seaweed. <laughs>
มีอันนั้นนะกะเอาไหมแอปเปิล
No.
อุ้ยมี mushroom เลยนะ
Oh!
แต่ต้องไม่เอาไอ้เราเราหาเราให้ทุก cook mushroom ก่อน
Well, it de- depends.
อ่านดูสิคะให้ cook กี่นาที
I don't know.
แต่มันเก่าละแม่จะเอาไว้ทำซุปมื้ออื่นทำกี่นาทีแล้วเนี่ย You make alarm มัน
No.
Why?
Because I'll just wait till it's soft.
ทำไม แมทธิวไม่กินล่ะ
Why, why does it look like that?
ก็บอกแล้วมันมันแหล่มันแหล่มันดำ
Mm.
ดำไหมดำไหมดูสิกินข้าวจะกินไหมเนี่ย เดี๋ยวมันอืดไม่ใช่กินไม่นอน eat it down They might taste bad. You have to eat bad. ดูเดี๋ยวอู้แมทธิว It turned very hard now. My God. You see?
Hey! Are we live?
Yeah.
No? Are we?
Mhm.
Yeah, have a good day?
Yeah.
Mm.
You're not even in it.
We're not.
No.
Uh,
Mom, is the seaweed cooked?
Hmm?
Is the seaweed cooked? Mom, help.
เหม็นจังเลย
Yeah, I know. It doesn't look that yummy.
<laughs> ก็แม่บอกแล้ว
What? You didn't say anything! What do you mean? Mom, it's gone.
ฮะ
Hi.
High up เกินไป
Well, it doesn't look that yummy, it just looks soft and squishy now. Is there any like sauce you can add to it?
มันสุกแล้วมั้ง
Year seven, knowledge book, Matthew.
Eat กับซุปมันคงจะอร่อยอยู่หรอกมั้ง
Learn that. I need to learn.
Too high up.
Is it food time?
Yes, can you bully Matthew ให้แม่หน่อยให้แต่มามี่หน่อย
Food.
เป็นไง
Jessica, you've left an apple thing.
Yeah, I'm about to eat it.
I'll put it away for you.
No.
Look, it's a mess you've left.
อะไร
Leave it. Oh, that one.
Yeah.
What apple?
When did I eat that?
You'll grow up one day.
Oh, did I eat it?
Yes.
Did I?
Oh, here we go.
เออ
There's another one.
Oh no, that was my no, that was my other one. I was gonna say I took one, but I haven't eaten it yet.
Yeah, Jessica.
อะไรพี่พี่
Who wants to come with me on the bicycle ride then?
No.
Is that a yes or a no?
No.
Sure?
ว่าจะกูไปสิเธอ now เหรอ
No.
No, it's a bit dark.
ใกล้มันสุกแล้วล่ะลูกแม่ว่า ถ้า noodle มันสุกมันก็โอเคแล้ว
Okay, we'll take Okay, can you take it out then?
ลองชิม noodle ก่อนนะแมทธิวอย่าลงมาใส่น้ำซุปนะลูก
No. What?
Don't put it on the top.
Why?
You put one first and because when they uh, uh, go to water มันจะอาจจะไม่อร่อย
I don't care about it.
ข้าวนี้ไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
How do you cut it, Mom?
โอ้ยก็ถูไปถูมาตัวละสู
Oh, trying to be fancy.
แม่บอกให้กินข้าวกับไก่งวงนี่อร่อย
It doesn't matter.
Matter สิอ่ะเสร็จละเอาเท ลงไปเลย
Oh, Mom, over straight away.
อืม
All, all the seaweed away.
โอ้มองไม่เห็น
Oh. Well, don't, don't, don't then.
โอ้ยมันฟง เห็นไหมนะมันฟงมันฟงมันฟง
Shush.
กระเด็นกระดอนหมดละ ชิมดูซิมันอร่อยมันแซ่บมันนัวไหม
It doesn't look like it. Oh well.
ชิมให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสิ น้ำมันน้อยไปหรือเปล่า
No.
เสียงอะไรจอกจอก
Kind of hot.
เป่าด้วยนะมันจะลวกปาก เป่าเป่าหันหน้ามาทางนี้ เป็นไงบ้าง อร่อยไหม
That's quite good. And <laughs> and the seaweed makes it taste good.
เหรอ
Mm.
แม่แมทธิวจะเอา seaweed ไหม
I don't know, probably not, 'cause it tastes like vegetables.
นี่เลยแมทธิวไม่ชอบ seaweed vegetable อ่ะไปกินไปกินไปกินอุ้ยอุ้ยอู้ไม่ต้องใส่เยอะเยอะหรอกลูก
Yeah, I know.
เอาตรงนั้นเราไปเก็บไว้ก่อน ไว้กินกับข้าว เหนียว
Yes, I know, I know.
เอาซอสหน่อยจะถ่ายวิถ่าย picture เออ
You have to add some sprinkles on top or something.
sprinkle อยู่ไหน
Dunno.
อะไรคือ sprinkle
A little sprinkles of seaweed would look cool.
ไม่มี sprinkle spring ดากหรอก
What?
กินอร่อยไหมทิวตี้อร่อยไหม
No.
It is.
ทำไมต้องมาคาบแกแดอย่างนั้นล่ะ
No. Okay.
seaweed ไปชิมของเจ๊ก้าก่อนอย่าเพิ่ง มันยังไม่ cook เดี๋ยวก็ดับแนวดอก มันยังไม่ cook จะมาใส่ปากจังไหนเนาะสู
Oh, what happened?
อะไร อะไรจะมาดูเจสสิก้ากินข้าวนี่
You're being stalked.
ไม่ถืออย่าแกล้งแม่ อย่าไปตีหัวผู้ใหญ่มันบาปไปตกนรกกินขี้นกตกทะเลเจแม่เจสสิก้าแม่แม่ทิวเจสสิก้าแกล้งแม่โอ้ยแม่เจสสิก้าแม่ทิวแกล้งแม่ ไปกินข้าว กินหรือยังข้าวเหนียว วันนี้ก็กินเส้นเมื่อวานนี้ก็กินเส้น
Mm-hmm.
ทำไม
Why are you using chopsticks?
เจสสิก้า not like to use chopstick
Oh yeah, pass me some stop chopsticks, bro.
ไปให้พี่หน่อยไป
Stop sticks.
Chopsticks, please.
แกแค่ซื้อขนตาใหม่เหรอ
Hmm?
ขนตาใหม่เหรอ New eyebrow เหรอ
Oh, eyelashes.
เออ eyelash
Mm-hmm.
ครูเขาไม่ว่าเหรอคนตายาวขนาดนี้
No, because you can't really tell. It's not like
You can.
ลง
Yeah, but you know what I mean? Like it's not it's not like me it's not like putting
Color.
eyeshadow on. Yeah, it's not color.
Eye shadow ตรงเนี้ยเหรอ
Uh.
What about some cheek? Somebody put on cheek or not?
Yeah, because it's like it's just natural.
Cheese.
เยอะเลย
Like you just can't add color, you if you get what I mean.
อะไรล่ะไปทีวีไปกัดไม้เล่นรีบไปกิน
Mm.
กินให้ดูหน่อยคำหนึ่งจะไปละ
Seaweed. Matthew's a seaweed, did you know that?
แม่ทิวไปชิม seaweed ของเจก้าสิ ถ้ากินมันอร่อยจะได้มา add ใส่ ชิมดูสิ ให้แม่ทิวชิมดูสิ seaweed นะเอาหรือไม่เอา
Fine. Oh no.
Get a bit more, mate.
เอาไหมเดี๋ยวแม่ไปคลุกให้
Don't want it.
ว่าแล้วแม่ทิวไม่ชอบ seaweed ไม่ชอบ vegetable ไม่ชอบชอบแต่ noodle แล้วก็ chicken.